โครงการระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยเสนอสารคดีชุดจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ
โอ้โห ฝนตกแค่คืนเดียว น้ำท่วมขังนองเต็มถนนเลย กว่าจะเดินไปถึงที่ทำงานสงสัยรองเท้าปลายน้ำเละแน่ๆเลย
เลยวัดไปน้ำก็ไม่ท่วมขังแล้วเพราะพื้นที่ตรงบริเวณวัดและที่ทำงานของเราสูงกว่าแถวตลาดแถมยังอยู่ใกล้คลองฝนตกมาน้อยๆน้ำก็ไหลลงคลองหมดแล้วล่ะ
ถ้าพื้นที่แต่ละบริเวณมีความสูงต่ำต่างกันอย่างนี้การทำระบบระบายน้ำก็ต้องแตกต่างกันด้วยสิต้นน้ำ
แน่นอนเพราะการสร้างระบบระบายน้ำของประเทศภายใต้โครงการระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยถือเป็นนกลไกที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อเสริมสมดุลของธรรมชาติที่เปลี่ยนไปดังนั้นไม่ว่าระบบระบายน้ำจะมาในรูปแบบใดจำเป็นต้องสอดคล้องสัมพันธ์กับสภาพภูมิประเทศสิ่งแวดล้อมความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของคนในแต่ละท้องถิ่นด้วยเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนรวมทั้งต้องศึกษาถึงเส้นทางการไหลของน้ำปริมาณน้ำฝนและน้ำท่าในพื้นที่ก่อสร้างซึ่งส่วนใหญ่มักจะใช้ลำน้ำขนาดเล็กหรือขนาดกลางมาทำอ่างเก็บน้ำหรือในบางพื้นที่ก็เหมาะที่จะทำเขื่อนกักเก็บน้ำบางพื้นที่ก็ไม่เหมาะแล้วแต่กรณีไปและทุกเส้นทางเดินของน้ำที่ถูกความเจริญสกัดกั้นก็จำเป็นต้องหาทางออกด้วยวิธีทางที่แตกต่างกันโดยคำนึงถึงความเดือดร้อนอันแสนสาหัสจากอดีตนำมาสร้างความพร้อมโดยเร็วที่สุดเพื่อเตรียมรับมือกับมรสุมหลายสิบลูกที่จะถาโถมเข้ามาตลอดทั้งปีนี่คือหัวใจสำคัญที่ถูกนำมาเป็นหลักคิดในการวางแผนงานของโครงการเพื่อไม่ให้เกิดความหายนะซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นเอง
อุ๊ยจริงๆอย่างที่ต้นน้ำบอกเลยล่ะพอเดินมาถึงหน้าวัดนะไม่มีน้ำท่วมขังเลย
เห็นไหมก็บอกแล้วว่าที่ตรงนี้มันสูงกว่า
ด้วยความปรารถนาดีจากกบอ.